สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับโฟคุงอาจีวันนี้ก็จะมาสอนทำ intro นะครับ อันดับแรก ก็ต้องไปโหลด intro ของใครมาก็ได้นะครับพิมพ์ว่าแจก intro ฟรี โอเค แล้วก็เข้าไปที่วิดีโอสโนแก้ไขวิดีโอ แล้วก็ หาวิดีโอที่คุณโหลดมานะครับ อ่านี่ครับผมเอาอันนี้ นี่ อืมอันนี้ผมทำมาอันนี้ครับกดแก้ไขนะครับ กดหัวข้อย่อยตรงนี้เลย กด ใส่ชื่อ channel ของคุณลงไป โฟคุงอาจีโอเค ถ้าจะให้สวยนะครับ ผมแนะนำว่า ให้เป็นสี ผมจะเอาเท่ๆเอาอันนี้ไหม นี่อันนี้ เอาสี เอ่อ ถ้า intro คุณเป็น ให้มันสีให้มันตัดกันนะครับ ขาวก็ได้ โอเคครับแล้วต่อไปฮะ เอา intro ฮะเอาไว้ตรงท้ายก่อน แล้วก็แล้วก็มาดูว่าชัดเจนมึงเลย ตรงนี้ฮะ ขยับมันนิดนึงเออ ตรงสามวิจุดศูนย์ศูนย์นะครับ เออ แป๊บนึง ขยับมา ตรงสามวิ เออแป๊บนึงนี่นี่ตรงนี้ครับ ถ้า intro คุณแบบว่าตืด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 อะไรนั้น ให้เอาอันนี้ฮะ เอา แป๊บนึงว่ะ โอเคครับเมื่อกี้พ่อผมมา นี่ก็ใส่ไปครั้งนะครับ กระโดดเข้ามาเดิม ตกลง อ้าวโทษผิดโทษทีครับ K U N G R G นะครับ ตกลงไปเลย แป๊บนึงว่ะ เออฮะ ก็ก็ผมมาขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยให้คุณเอากระโดดแบบรัวๆ ให้คุณทำแบบนี้ซ้ำๆนะจน ไปจนกว่าจะจบคลิปเลย ตกลง โอเคครับแค่นี้ก็มาดูกันว่ามันพอดีหรือเปล่า ดูกันครับ โอเค ยังไม่จบ ก็เก็บอีก เขียนพีครับ เหมือนเดิมก็จบคลิปไปเลย โอเคครับ แล้วก็ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ไป โอเคครับ ก็กดตกลง แล้วก็มาดู ดูที่คุณเลือกไว้ มันมันใช้ได้ คุณจะปรับอะไรก็เรื่องของคุณนะครับ โอเคครับ แล้วก็กดส่งไป ก็กดลง YouTube นี่ แต่ผมยังไม่ลงครับ แค่นี้แหละครับ ก็เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ